พี่น้องพาพี่น้องมาเช็ครอบที่สาม พี่น้องดูนะครับ รอบที่สามจะพามาเช็คหัวน้ำดูว่า มันจะมี รังแล้วก็มีหัวน้ำไหมพี่น้อง อันนี้คือ มัน <laughs> มันจะต่อยผมนะครับตอนนี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจุดไฟก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องจุดไฟแล้ว มาเช็คดูนะครับหลังจากที่ผมเอาไปก็ เอาหัวน้ำไปก้อนยาวๆนะครับก้อนรอบที่สอง ถ้าใครติดตามคลิปก็จะเห็นว่า ผมเอาไปแล้วรอบที่สองนะครับผมมาเช็คให้พี่น้องดูรอบนี้ โอ้มันยังไม่ทำเลยพี่น้อง แต่ข้างล่างมีตัวอ่อนนะครับนี่ แต่หัวน้ำยังไม่มีนะครับอาจจะเป็นเพราะฝนตกนะพี่น้อง มีไหม อุ้ยมีมีมีพี่น้อง นี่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 หัวน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เขากำลังทำครับพี่น้อง ก็ มีตัว ไอ้นั่นด้วย ผีเสื้อนะครับหนอนผีเสื้ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยว เคลียร์ดูก่อน ว่าหัวน้ำมันน่าจะมี รอบต่อไป อ๋อโอเคครับพี่น้อง มันแปลกๆมันเหมือนมันทำหัวน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ นี่นี่นี่เราเห็นน้ำอะไร อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมเหมือนหัวน้ำเลยพี่น้อง เอาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยว รออีกสักสิบห้าวันนะครับ ก็มาจอบดู ข้างบนมันไม่มีตัวแล้วมันมีตัวอยู่ข้างล่าง แสดงว่าเริ่ม เริ่มจะดูแลลูกนะครับเริ่มจะถอดตัวกันแล้วครับ นี่นะครับ มิ้มรอบที่สามพี่น้อง ถ้ามีอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าคักแหละผมสุดยอดเลยครับพี่น้องรังนี้ ได้ผลดีจริงๆ เอาห้อยไว้เด้อถ้าใครอยากได้หลายรอบพี่น้อง เน้นหัวน้ำกันครับไม่ต้องเน้น ตัวอ่อนครับพี่น้อง นี่แหละไปก่อนนะครับบ๊ายบาย <laughs> หยอกมันก่อนไป นี่ บ๊ายบายครับ